สวัสดีค่ะ ร้านลุงบุญมีนะคะ ก็มาสอนวิธีการหว่านแหนะคะสำหรับมือใหม่แล้วก็ผู้หญิงด้วยค่ะ เป็นแหจานบินนะคะ หรือว่าแหฝรั่งของเรานั่นเองค่ะ หว่านง่ายแค่ล่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะเคลียร์แหค่ะ ให้ตะกั่วนะคะอยู่รอบจานแหด้านล่าง ให้เป็นที่เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยๆรวบแหนะคะ แล้วก็เตรียมร่อนลงไปนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแหเอ็นสีรุ้งค่ะ ตาข่ายจะอยู่ที่ 3 เซนนะ ตัวนี้นะคะหว่านปลากระบอกนะคะได้ด้วยนะคะ ปลายเป็นตะกั่วหลอดนะคะ อย่างที่เห็นเลย หนักประมาณ 3 กิโลกันเลยทีเดียวค่ะ วิธีการหว่านก็ง่ายมากเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าแค่รวบนะคะ แล้วก็ล่อนออกไปข้างหน้านะคะ รวบได้ที่แล้วจับหน้าจานด้านหน้าได้เลยค่ะนะคะ เอนตัวไปข้างหลังเล็กน้อยแล้วก็ล่อนออกไปเลย เห็นไหมคะ แหก็จะบานกระจายตัวอย่างในคลิปเลยค่ะ ตัวแหเอ็นสีรุ้งของเรานะคะ บานถึง 12 ศอกด้วยนะคะ บาน 6 เมตรเลยสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบการหว่านแหตกปลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาซิวปลากระดี่นะคะ หรือว่าหว่านตามคลองนะคะ หว่านบ่อเลี้ยง เอาไปใช้งานได้ง่ายๆเลย แค่รวบแล้วก็ล่อนจริงๆ ตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นนะคะ ลดพิเศษด้วยสำหรับนะคะแหร้านลุงบุญมีของเรา จากปกตินะคะ ปากละ 1,290 บาท เราลดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 990 บาท จัดส่งฟรี บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แจ้งแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้กับทางร้านได้เลย เดี๋ยวทางร้านของเราก็จัดส่งสินค้าให้นะคะ ของถึงแล้วจะมีพนักงานโทรหานะคะ รับสายพนักงานจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลย เดี๋ยวเราจะลองมาหว่านให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ รวบนะคะ จับหน้าจานแล้วก็ล่อนออกไป เห็นไหมคะว่าบานนะคะ หว่านง่ายแค่ล่อนนะคะสำหรับ แหจานบินนะคะ แหฝรั่งลุงบุญมีนะคะ ตัวเอ็นสีรุ้งนะคะ รุ่นนี้สูง 6 ศอก กว้าง 12 ศอกนะคะ ถ้าเกิดสนใจก็สั่งได้แล้วนะคะ สินค้าตรงปกไม่จกตาจ้า